สวัสดีค่ะ มาพบกับ IT Online by me อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อ EP ที่ 43 เรามีการใช้ฐานข้อมูลนะคะ จาก Google Sheets ในการสร้างตัวของGantt chart นะคะ ก็คือ แสดงนะคะช่วงเวลานะคะในโครงการของเรานะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาใช้ฐานข้อมูลเดิมนะคะที่เราใช้สร้าง Gantt chart เนี่ยแหละ แต่เรามีฐานข้อมูลนะคะของโครงการแล้วก็เวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุด เราจะหาผลต่างว่าเราใช้เวลาเนี่ยนะคะจากเริ่มต้นถึงสิ้นสุดเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการทำนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกนะคะ เรามีฐานข้อมูลอยู่ใน Google Sheet นะคะ เราก็เปิดนะคะหน้าโคมขึ้นมา แล้วก็ นะคะก่อนอื่นเลยเราจะต้องเข้านะคะรหัสผ่านนะคะ Gmail ก่อนนะแล้วก็พิมพ์คำว่า Looker Studio นะคะ พอเราพิมพ์คำว่า Looker Studio แล้วเราก็เข้าไปที่ lookerstudio.google.com พอเราคลิกเข้าไปก็จะขึ้นหน้านะคะ ของ Looker Studio เราก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราก็ไปที่รายงานว่างเปล่านะที่เป็นนะบวกสีรุ้งนะคลิกรายงานว่างเปล่า พอเราคลิกรายงานว่างเปล่า นะก็จะให้เชื่อมกับฐานข้อมูลนะคะ เราก็ไปที่ Google Sheet เพื่อเชื่อมฐานข้อมูล เดี๋ยวเราให้เขาเป็นรูปมือสักนิดนึงนะคะ เป็นรูปมือแล้วเราก็คลิกนะคะ แล้วก็ไปที่ฐานข้อมูล Spreadsheet ที่เรามีข้อมูลอยู่ แล้วก็แผ่นงานนะคะ แล้วก็กดเพิ่ม พอเราเพิ่มเนี่ยก็จะมี pop up ขึ้นมา เราก็รอ pop up ขึ้นมาแล้วก็ตอบเพิ่มในรายงาน เมื่อเราเพิ่มในรายงาน เราก็จะได้ตัวของแผนภูมิตารางขึ้นมา 1 แผนภูมินะคะ ที่เขาขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติ ก่อนอื่นเลยเวลาเราทำนะคะ ในส่วนของ Looker Studio นะคะ ก็แนะนำนะคะ ให้ เปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ เราก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการ พอเราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูนะคะ จัดการกับแผนภูมิตารางเรานิดนึงนะคะ ตอนนี้แผนภูมิตารางเรามีชื่อโครงการนะคะ แล้วก็มีนะเริ่มนะคะ แล้วก็ใส่นะเริ่ม สิ้นสุดนะคะ เราจัดเขานิดนึงแล้วกันนะคะ เริ่มต้นสิ้นสุด นะคะ ตัวของ ข้อมูล record เขาเราไม่เอาเราก็ไปปิดซะ ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราต้องการที่จะสร้างนะคะ ว่าระยะเวลานะคะ จากเริ่มต้นถึงสิ้นสุดโครงการเนี่ย ใช้เวลากี่วันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นเริ่มต้นนะคะ นี่นะคะเราอยากรู้ว่าระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นโครงการถึงสิ้นสุดของโครงการนะคะใช้เวลากี่วันเราจะทำยังไงกันเรามาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นเลยเราไปกดเพิ่มช่อง แล้วก็ใส่ระยะเวลา นะหรือชื่อที่เรา ต้องการนะคะ แล้วก็ ใส่สูตรนะคะ นะเราเรียกสูตรขึ้นมานะคะแล้วก็เราก็ใส่ นะ ที่อยู่ของตารางของเรานะคะ แล้วเราก็กดบันทึกนะคะ คือดูตรงนี้ให้ขึ้นมาข้างด้านล่างขึ้นมาเขียวๆก่อนนะคะพอเราบันทึกนะคะเราก็ กดเสร็จสิ้น ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวก็แสดงว่าถูกต้องนะคะเห็นไหมคะตอนนี้ระยะเวลาขึ้นมาแล้วนะคะเราก็ดึงระยะเวลานะคะมาไว้ตรงเมทริกซ์ นะคะ เขาก็จะส่งโครงการให้เราว่าระยะเวลานะคะของโครงการนะคะถึงสิ้นสุดนะคะอย่างนะคะแต่ละโครงการเนี่ยนะคะ ใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะนิดนึงเขาอาจจะไม่เรียงนะคะในส่วนของ วันที่เริ่มต้นของแต่ละที่นะคะเราก็ไปจัดเรียงนิดนึงนะคะเราก็จัดเรียง โดยใช้นะคะระยะเวลาเริ่มต้นนะคะจาก นะคะน้อยไปหามาก โอเคนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่1 มกรานะคะ เห็นไหมคะเราก็จะได้ในส่วนของระยะเวลานะคะวันว่าโครงการของเราเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วันนะคะในแต่ละโครงการนะคะวันนี้ก็นะคะในส่วนของนะคะ IT Online by me ก็ ส่วนของ Looker Sheet ก็ง่ายๆนะคะเพียงแต่เรารู้สูตรนะคะของ Date_Diff นิดนึงแล้วเราก็นำมาใช้นะคะในการที่เราจะมานะคะก็หาระยะเวลานะคะตรงนี้ของโครงการทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจในส่วนของ Looker Studio หรือว่า Data Studio เดิมของช่อง IT Online by me เราเนี่ยได้มีพูดถึงไว้นะคะใน EP ที่ 29 EP ที่ 4 นะคะแล้วก็ถ้าเรื่องของ Gantt Chart เองก็มีใน EP ที่ 43 นะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 46 ของเราแล้วนะคะ เรามีการพูดถึงนะคะ ไม่ว่าจะการใช้แผนภูมิต่างๆ หรือว่าการทำในเรื่องของนะคะ sales dashboard หรือว่า sales target หรือว่า forecast ยอดขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถกลับไปดูใน EP ที่ผ่านๆมาของช่อง IT Online by me ของเราได้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ